สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับเลขธูปนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ หลานจับธูปให้อีกหนึ่งวันนะคะหนึ่งครั้งนะคะ เอาลองดูนะคะ หลานจะจับให้หมานแม่นไหมนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ขอสามตัวตรงนะคะ ก็ขอสามตัวตรงขอโชคขอลาภเนาะ เอฟ ซี จะได้มีค่ารถนะคะ กลับบ้านสงกรานต์กันนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาไปปังกันค่ะ จะฮานอยก็ดีหรือว่าลาวพัฒนาก็ดี แต่เราก็ขอโชคลาวพัฒนานะคะ วันโกนซะด้วยนะคะ จะมายังไงนะคะ หลานจะจับให้ยัดได้ยังไงเนาะนะคะ โอ้งวดก่อนสุยนะคะ นางจับให้สองเก้าสี่ค่ะ งวดก่อนนางจับให้ได้สองเก้าสี่หวยมาเก้าห้านะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ โอ้สงสัยรู้ทางเจ้าที่แล้วหรือเปล่านะคะ ซื้อขึ้นซื้อลงเลยนะคะ เอารอดูค่ะวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เลขธูปหลานจับให้ค่ะหลานจับให้เปลี่ยนมือบ้างค่ะ เปลี่ยนมือบ้างนะคะเผื่อที่เผื่อปังค่ะ โอ้แปดเขามีอยู่บ่จ้าแปดมาตัวแรกเลยค่ะ ตายแล้วเขามีแปดอยู่บ่เขาหวยเฮาบ่แม่นแอดตัดออกจากกองมรดกหมดเลยแต่เด่นร้านมีแปดเด้นี่เอาแต่ว่าสูตรร้านมีแปดผึบเลยนะคะ ทั้งเด่นบนเลขติดบนล่างนะคะ ของร้านนี่ สูตรนางในวินก็มีแปดด้วยนี่หวยของแอดมีแปดอยู่บ่จำบ่ได้ค่ะ ไม่ใช่แอดตัดออกจากกองมรดกหมดแล้วบ่แปดอ่ะลองดูนะคะแปดมาก่อนพวกเลยฮึลาวพัฒนาเด้อค่ะเจ้าที่เจ้าทางเนาะนี่นะคะ ลองเอาไปหมานไปเฮงไปปังกันนะคะ ก็เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ ช่วงนี้เจ้าที่ก็เข้าแค่ตัวเด่น บางครั้งก็แปลงเอาว่าสัน เอฟ ซี ว่าบ่ได้หลายงวดได้งวดนี้ขอสามตัวตรงเด้อจ้ะ เอฟ ซี จะได้มีค่ารถกลับบ้านกันนะคะ สงกรานต์นะคะ เดินทางกันปลอดภัยทุกท่านเด้อใครกลับบ้านนะคะ ส่วนแอดไม่ได้ไปไหนนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าว่างแอดก็จะไลฟ์สดนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้ไปนะคะ แต่ส่วนมากเนาะสงกรานต์ก็ญาติญาติมาค่ะ มาอีกก๊อกสองค่ะก๊อกแรกมาแล้วกลับแล้วก๊อกสองค่ะโอ้แมงเม่ามานะคะ ฝนตกฝนตกกันไหมเนาะโอ้ยที่นี่ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกดีนะทุกคนแปดค่ะตัวแรกแปดนะคะแปดยังเนาะบาทโอ้ตายขึ้นหลุนเด็กโอ้ยได้สามตัวตรงคือยากแท้ค่ะ อยากได้สามตัวตรงเม็ดเดียวเนาะแขนแขนจักสิบบาทเศร้าบาทเนาะทุกคนโอ้ยคือสิค่ะสิได้ค่ารถค่าอันกลับบ้านเนาะ เอฟ ซี ว่า ใส่มันจักยี่สิบตรงๆไปเลย โอ้ย บ่เอาหลายดอกค่ะเพิ่นว่าโลภมากลาภหายเนาะ เอาลองดูนะคะ สิแม่นอยู่บ่ หลานหลานจับให้ค่ะ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะคะ กลับวันที่สิบเท่าไหร่นี่หลังสงกรานต์นี่แหละค่ะนางก็กลับแล้วนะคะ ยังไม่ได้ยินเสียงเลย เอฟ ซี บอกนะคะ พรุ่งนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดของนางนะคะ แอดขออนุญาตนะคะ แอดจุดธูปตอนกลางคืนเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งค่ะ ตีหนึ่งครึ่งนะคะ เพราะว่าแอดรอลุ้นดาวปกอยู่นะคะ ตีหนึ่งหรือตีสอง ตีหนึ่งครึ่งนะคะ ตีหนึ่งครึ่งเด็ก โอ้ยแมงเม่านะคะ ตัวใหญ่มาก รอลุ้น ไปสอยดาวค่ะ ไปสอยดาว ไปเที่ยวดาวนะคะ ไปสอย <laughs> โดนแต่ดาวสอยนะคะ อีหยังเนาะ คือเป็นตาย้านแท้จ้ะ ชัดเจนดีไหมนะคะ เอาลองกันเด้อ ลองดูค่ะ ใครจะแปลงเป็นตัวไหนนะคะ โอ้ย เอฟ ซี แอดเห็นหลายท่านคอมเมนต์อยู่นะคะ สงสัยสิจัดขึ้นจัดลงกันเนาะ เฮ้ย จักสิมาตัวใดดอกค่ะ สามตัวตรงก็ยากยากเนาะทุกคนเนาะ สิเบิ้ลสิหามบอยิ่งวันในนั่นนะคะ วันในนี่นะคะ ทุกคนวันอะไรนะ วัน วันโกนนะคะ วันโกน แป๊บแป๊บแป๊บแต่วันพระอีกแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไร ดอกไม้ก็เหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนนะคะ หืม อีหยังล่ะนั่นบาด โอ้ย นางจะจับให้แม่นไหม จะมีไหมลองดูนะคะ ลองดูเป็นแค่แนวทางเด้อทุกคน พิจารณากันดูนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด โอ้ยแอดก็อยากให้ เอฟ ซี ช่องโชคดีกันทุกคนนะคะ อุ้ยเราน่าจะแบบว่าได้กันทุกงวดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> จะได้เฮงจะได้ปังกันนะคะ อุ้ย เอามันได้ซื้อรถผู้ละคันรถเปียง ทั้งแอดมินทั้ง เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ว่าตอนนี้สิได้ขายเลยแอด อุ้ย ไปกันอย่างมีสติเด้อค่ะ ทุกแนวทางมี อุ้ยตายแล้วทุกคนเบิ้ลบ่ เอาหลานคือจับได้เบิ้ลค่ะ อันทุกคน อันนี้มัน ทำไมเลขนี้มันตั้งอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมคะนี่ เนี่ยว่ามันหนึ่งหนึ่งบ่คะนี่ นี่ ดูเลขธูปสิคะนี่ ทำไมมันตั้งอย่างนี้คะนี่ นี่เนาะ หนึ่งหนึ่งบ่ทุกคน ว้ายบ่แม่นเลขสิเบิดอ่ะ เอ้าแอดกำลังไอ้นี่อยู่นะคะ ทำไมถึงมันอย่างนี้เนาะ เลขธูปมันตั้งจังสิพอดีเนาะ โอ้ยมันก็ตั้งอันนี้เกิน หรือมันเป็นปกติบ่คะที่ธูปร่วงลงมาแล้วจะตั้งอย่างนี้บ่คะ มันก็สิแม่นบ่ บ่แม่นหนึ่งหนึ่งบ่คะ โอ้ยบ่แม่นหวยเบิ้ลบ่คะ โอ้ยแมงเม่าค่ะทุกคน ตัวบักใหญ่นึง เอาแมงเม่ามาไม่ใช่ไฟอยู่ตลอดมันแมงเม่าเต็มเลยบ่ ออกไปลูก ไฟโซลาร์เซลล์เต็มบ้านเนี่ย ว่าไม่เห็นจะมีเลย เอาทุกคนมองเห็นเบิ่นทุกคนเห็นเหมือนแอดไหมคะ เนี่ยทุกคนเห็นเหมือนแอดไหมคะนี่ เนี่ยทุกคนเห็นเหมือนแอดไหมคะนี่ นี่เนาะทุกคนเห็นเนาะนี่ เนาะ <laughs> เอาใครเห็นคลิปนี้นะคะเอาใครเห็นเหมือนกันคอมเมนต์หน่อยนะคะรวยรวยรวยว่าสัน เอาทุกคนหวยเบิ้ลแน่เลยนี่แปลกๆไหมทุกคนแปลเป็นเลขอะไรหนึ่งหนึ่งแล้วเอาก็ตั้งคู่เนาะ เอาหรือหรือเขาบอกเราเป็นแบบว่ากระซิบว่าเลขจะมาคู่อย่างนี้วะค่ะ อ่ะ เอาอีหยังอีหยังคือแปดค่ะทุกคนไม่ใช่หวยจะเบิ้ลจะหามบอกค่ะนี่ ทำไมโอ้ยหลานจับได้แปดสองตัวเลยค่ะลองดูเด้อค่ะไม่ใช่หวยจะเบิ้ลหมอค่ะทุกคน ไม่ใช่เจ้าที่บอกเป็นในในเหมือนงวดเก้าเก้านั่นที่มันออกสี่สี่น่ะอ้าวันศุกร์ที่ผ่านมางวดก่อนนู้นก็วันโกนเช่นเดียวกันนะคะมันออกสี่สี่ห้านะคะสี่สี่ล่างว่าให้เอ็ดจำได้เอาแสดงว่าหวยมีแปดบ่ค่ะ เอาแปดอย่างแล้วเขาก็ตัดทิ้งหมดละค่ะ เอเอ็ดสงสัยตัวนี้ค่ะทุกคนเขาสิแปลเป็นแนวใดคะนี่ อันนี้นี่คือคือใบหวยบ่หรือว่ามันเป็นธรรมศาสตร์เอง หวยบ่ได้ได้หนูแปลหวยหมดได้แปดสองบ่จ้ะ เอ๊แปดสองตัวก็เป็นแปดสองแล้ว อันนี้สองอันนะคะนี่สองอันนี่ตั้งเลยอยู่ ห่วย เอาธูปตกลงมาแล้วเขาก็ตั้งแนวนี้บ่มันสิแม่นอยู่บ่มันก็ต้องล่มบ่แม่นบ่ค่ะ เอ้าเป็นไปทั่วทีปทั่วเฮาก็แปลเอาแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ <laughs> คือสิตั้งแม่นแต่ว่าแม่คนจับจิ้มเอาเนาะ มันคืออะไรทุกคนเบิ้ลบ่สองสองบ่หนึ่งหนึ่งเลย อ๋อทำไมนางจับได้เบิ้ลหางเบิ้ลด้วยค่ะทุกคนร้านจับให้ลองดูด้วยค่ะ หรือว่าเลขจะมีแปดบ่ค่ะหรือยังไง แปดจังไหนเขาคือบ่มีแปดเขามีอยู่บ่ค่ะ <laughs> ทำไมเราไม่มีแปดค่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ มันจะออกตัวกลับบ่มันมีอยู่เด้ไอ้ตัวบนที่แอดตัดออกนะคะเพราะว่าแปดมันไปอยู่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยแอดก็เลยตัดออกค่ะ เอ๊ะหรือมันอาจจะเป็น แปดมาอยู่ตรงหลักสิบแทนบ่เอาเขาก็เอากลับเข้าไปคือเก่าจ้ะ สิมีอีหยัง ตายแล้วยังไม่มีเลขของเราสักตัวเลยนะคะสี่ก็บ่เห็น หนึ่งนะคะหนึ่งก็ไม่เจอนะคะชนชนหลักร้อยก็ไม่มีนะคะ เอาหวยขึ้นมาแนวนี้เนาะทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะ ลุ้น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  ลุ้นๆนะคะ หวยแปดสองตัวบ่แม่นหวยสิมีแปดบ่หรือสิจั่งใดเอาดีๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอาเอาตัวหยังนั่นสี่หรือหนึ่งถ้าหนึ่งนี่ชนบนเลยเด้ค่ะบนแอดกับบนหลานตอนนี้ชนกันอยู่ที่หนึ่งนะคะเอานางเฮงไห้บนอันอิหยังก่ออันสี่ห้าแปดหนึ่งอยู่ได้ทุกคนนั่นแปดหนึ่งเอ๊ะเลขคือมาแล้วนี่เอาทุกคนลองดูเด้อค่ะหลานจับให้นะคะแปดแปดหนึ่งสามสามหนึ่งแปดแปดเจ็ดสามสามเจ็ดโอ้คือแปลงดีหลายแท้ค่ะ <laughs> เบิ้ลหามแล้วค่ะนี่บ่แม่นหวยสิเบิ้ลสิหามบ่ค่ะยิ่งวันโกนซะด้วยนะคะโอ้ขอแปดแปดหนึ่งเอ๊ะถ้าแปดแปดหนึ่งนี่ถ้าแปดแปดหนึ่งนี่บนเรามีไหมว้ายหวยคือเป็นตาย้านแท้เออมันอาจจะเออมันอาจจะไม่มาหนึ่งแปดแต่มันอาจจะมาแปดหนึ่งอย่างนี้บ่ค่ะหวยข่อยคือตัดออกจากกองมรดกหนึ่งแปดเออมันอาจจะไม่เป็นหนึ่งแปดนะคะมันอาจจะเป็นแปดหนึ่งเออเป็นไปได้เลยค่ะเพราะว่าบนเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนี่มีได้แปดหนึ่งเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะชนกันมีแปดหนึ่งนี่หลานก็ให้บนสี่ห้าแปดหนึ่งเฮ้ยบ่แม่นสิเข้าแล้วบ่ค่ะอ่าเบิ้ลหามทุกคนหวยบ่แม่นเจ้าที่บอกว่าเบิ้ลหามบ่เพิ่นใบเนาะอ้าวแล้วก็มีตัวนี้ตีคู่ด้วยนะคะอันนี้นี่คืออะไรคะไอ้ไอ้สองตัวที่มันตั้งอย่างนี้มันคืออะไรคะโอ้บ่แม่นหนึ่งแอดมาแล้วบ่ค่ะหวยบ่แม่นสิเข้าอยู่บ่ค่ะเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันนะแม่ชนที่หนึ่งเด้บนนะคะงวดนี้ชนกันที่หนึ่งนะคะหวยชนกันสี่งวดมาสี่งวดแต่งวดนี้ชนชนตัวเดียวนะคะน่ากลัวอืมบ่เป็นหนึ่งสิมาแล้วบ่คะลองดูนะคะนี่หลานจับได้เด้อพิจารณากันดูนะคะแอดก็ไม่รู้จะยังไงนะคะแปดหนึ่งบ่งามอยู่เด้อค่ะแปดหนึ่งนี่มันเคยออกไหมเราต้องไปดูสถิติก่อนนะคะไปดูสถิติวันนี้นี่ก่อนนะคะวันศุกร์ลืมหมดแล้วค่ะอุ้ยสุดเลขงามค่ะแต่ว่าหนึ่งนี่ชนบนแล้วเด้อค่ะแปดหนึ่งนี่ชนบนหลานเลยเด้อค่ะ หรือว่าเพิ่นสิบอกว่าซื้อตัวนี้ละแปดหนึ่งบ่ โอ้ ไปลาวพัฒนาเด้อจ้ะ หรือว่าเพิ่นสิบอกเป็นคร่าวๆว่าหวยสิออกเบิ้ลหามบ่จ้ะ เอาลองดูเด้อจ้ะทุกคนหลานจับให้นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ โอ้ยแปดแปดหนึ่งโลดจ้ะลูกบ่ขัดดอกจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ